พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายนะครับ อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ โตแข้งขาดีๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ เบิ่งแต่ละตัวนะครับ มีแต่ตัวถือว่าใส่ได้นะครับมีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเฮารู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องกิ๊กจ้า บ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดล่างจังหวัดมหาสารคาม
เนี่ยเป็นได
มื้อนี้ได้ สาวๆมาให้ชม
สาวๆอ่อๆเลยเนาะ
อ้อๆสองสาว
โอ้นี่จะตัวแข้งขาใหญ่ๆเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮา โอ้ย
มึง
สองสาว
โชว์ก่อนเดินก่อน เดินโชว์บาทกัน
ยืนบัดนี้ เอาเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร0611
0611
238
238
113
113ตัวแรกแหกมันมาเลย
ตัวแรก งามๆสวยๆสาวน้อย1
รายละเอียดมา
ปี
สาวน้อย1 ปี
ลูกสาวบิ๊กอุทัย
ราคามา
ราคา 79,000 บาท
79,000 บาทนะครับเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
1 ปีสูงเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
สูง134 35จ้ะ
134 35 134น่าจะบ่ขาดเนาะ
บ่ขาดหรอกค่ะ
ปี130กว่าพี่น้องเฮาเบิ่ง แข้งขาใหญ่ๆนะครับหางพัวดี เบิ่งเลยนะครับพี่น้องเฮาพุ่น แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะครับเนี่ย
แม่สูง145จ้ะ
แม่145เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ท้ายยกสูงดีเนาะ
จ้ะ
เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเบิ่งก้อยนะครับ เล็บน้อยกอดดีเล็บใหญ่ ตั้งคอขาตั้งดี เล็บก็บ่ครบบ่ขี้นะครับเนาะ
จ้ะ
นี่เบิ่งกันเลยนะครับเบิ่งแข้งขาหนาโอ้
หูเชื่อง
พุ่นนะ เอาเบิ้งข้อครับการเขาคงเขาข้อเขา เบิ้งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับยังถือว่าควายยังบ่ทันได้น้ำเลี้ยงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ
ขาดน้ำเลี้ยงอยู่
หันหน้ามาจังนะครับบัดนี้
ตัวแท้งามเด้อค่ะ
ตัวจริงสวยสวยตัวจริงสวยมากนะครับตัวนี้
ตัวจริงสวย
เอาเขาเบิ่งพี่น้องโค่นเขาบอกยังไงนะครับ กลมๆอยู่เลยนะครับ
เขากลมๆติปีติปี
ยังบ่ทันได้เป็นเหลี่ยมเป็นหยังเลยนะครับกลมๆอยู่เลย ให้ว่าเขาเครื่องหูเราพี่น้องเฮาตอนนี้นะครับเขาเพิ่งเครื่องหูนะครับเบิ่งกันเลยเนี่ย หัวโหนกใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ
เบิ่งพี่น้องเฮาโอ้ยพุ่น เบิ่งท้ายเบิ่งหางเท่าไรค่าเพิ่น
79,000 บาท
ราคาที่เพิ่นเปิดได้พี่น้องเด้อ79,000 บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
ต่อรองได้ ส่งฟรี
ต่อรองได้ส่งฟรีพร้อม
จ้ะ ใจไง
โอ้ปีหนึ่งสูง134 35นี่ผมว่ามัน หายากเติบไปเด้พี่น้องเฮานี่แม่ร้อยเท่าไรก็145เนาะ
45ค่ะ
โอ้แข้งขาใหญ่ๆพี่น้องครับเบิ่ง ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับอนาคตดีๆแบบนี้เอาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อพุ่น เอาย่างอีกรอบครับย่างไปเสี้ยวยาวเลยย่างไปเลยย่างไปเลย ให้เพิ่นได้เบิ่ง พุ่นอ่ะโอ้หนังหลวมดีพี่น้องเฮา พุ่นนะครับแข้งขาเหยียดดี
จูงง่าย
จูงง่ายหูเชื่อง
จูงง่ายหูเชื่อง
พุ่นนะครับโอ้เอายืนครับยืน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 เอายืนท่านี้เลย
เก่ง
เอาสิเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นบ่นี่ ป้าพี่น้องเฮาเบิ่งออกแดดนะครับงามมากว่าพี่น้องครับ
งามเด้อค่ะตัวจริงให้ว่างามเลยควายตัวนี้
เนาะ
จ้ะ
หนังก็ถือว่าหลายเนาะ
จ้ะ
ขอสำคัญเลยคือแข้งขาเพิ่นใหญ่กระดูกเพิ่นใหญ่เนาะ
จ้ะ
นี่นะครับหายแล้วน้ำตาไหลแล้ว
หายแล้ว
<laughs> เบิ่งโคนเขานะครับ โอ้หัวโหนกใหญ่แห้งนะครับพี่น้องเฮา เอาคนไปยืนเทียบข้างครับบัดนี้
นั่นลูกค้าโทรเขาเหรอ
ว่าเนี่ยสั่งว่าเถอะ
ลูกค้าโทรเขาได้เด้อ
เบิ่งพี่น้องเฮาป้าโต เบิ่งมายืนตากแดดนะครับห้วยหน้าคนจะได้มาคือผีหลอกแท้
ห้วย พ่อใหญ่นี่มาเว้าเป็นตาฝังลงนี่แท้
หน้าคนนี่มันคือผีหลอกแต่พี่น้องเฮาเบิ่งแต่ควายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแต่ควายนะครับเบิ่งกันเลยพุ่นน่ะต้นโตลำชิงโอ้เบิ่ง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 
สร้างว่าแท้ คนก็เป็นแม่พันธุ์ได้คือกัน
<laughs> เบิ่งเนี่ยเบิ่งพี่น้องเฮา โอ้หน้าตางามคักนะครับตัวนี้หัวโหนกโมโมเลยนะครับแข้งขาใหญ่ใหญ่ข้อก็ใหญ่นะครับเบิ่งกันเลย
หูก็หู
หูเชื่องดี
เก่งก็เก่ง
70,000 กับ9,000
70,000 กับ 9,000 ต่อรอง
ราคาเปิดราคาห้องเนาะ
จ้ะ มาต่อมาลองกันเอา
เอาสู่แดด สู่แดดไปสู่แดดได้ป่ะนี่
คนก็ได้
คนก็ได้เอายืนจังสี่จะครึ่งชั่วโมงเนาะ
ได้ บิดนี่ก็สิฟังเจ้าลงนี่แล้ว
ไปเบิ้ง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 ตัวไม้บ่นี่เฮา
<laughs> เอาเมืองตัวไม้เนาะสาวไม้ค่ะ
ตำนี้มีป่ะครับนี่
ตำนี้บ่มีจ้ะตำนี้บ่มี
ตัวนี้มีหูเชียงดีเนาะ
มีแต่หูแต่เฉียง
โอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮาพูดนะ
มีแต่เก่ง
ปาดหูบักคักเลยพี่น้องครับตัวนี้หูคักดี โอ้เอาแน่นอนขนาดนะครับ พูดนะ
โทรมาต่อรองได้
โอ้แน่นอน
พูดคุยกันได้ยินดีรับสายค่ะ
พูดนะ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
ไปมึงตัวต่อไป
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สองบัดนี้โอ้ตัวนี้หนังหนาตึ๊บ จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้50,000ถ้วนค่ะ
ฮะ
50,000ถ้วน
50,000ถ้วนเนาะ นี่นะครับ50,000ถ้วนความสูงของตัวไหนครับนี่
สูง134 35กันค่ะ
134 35คือกันนะครับ
หนังหนา
แต่ว่าอายุนี่เท่าไหร่แล้วเนาะครับนี่เนาะ
อายุปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งเนาะ
จ้า
เขาเหลี่ยมแล้วนะครับแต่ว่าบ่ทันบักพี่น้องเฮานี่นะครับเขาเหลี่ยมแล้วหนังหนาหนาพี่น้องเฮา
เขาเหลี่ยม จ้า หนังหนา
พูดนะ
โยกดีขึ้นยังจ้า
หัวโหนกดีเนาะ
จ้า
เบิ่งเลยพี่น้องเฮาพูดนะ เบิ่งแข้งขาดีคือกันนะครับ
ดีขึ้นกัน
พูดนะ แข้งขาเล็บเล็บดี ต้นตัวลำชิงยาวเนาะ
จ้าเงา
สไตล์ลูกไผ่ก่อน
ก้าวเจริญ
สไตล์ลูกเก่าเจริญนะครับเป็นควายออกล่ำยาวๆพี่น้องเฮา
จ้า
นี่พี่น้องครับเบิ่งเอา โอ้ย
มึงเอาโลด ลำตัวยาวอาลาด
โอ้คอไหมพี่น้องเฮาเบิ่
เอิกบอกเผากับบักใหญ่
งแข้งเบิ่งขา ห่วย หูดีตัวนี้ไหม
<laughs> ตื่นคนผู้หาย
ห่วย เอาเบิ่งถ่ายเพิ่นครับบัดนี้เบิ่งถ่าย โอ้ถ่ายงามนะครับ
เต็มจื้อ
ลำโตยาว
อยากตื่นเนี่ยได้จานหมอเพิ่นมา จีบดากมื้อเช้านี่
อ๋อเพิ่นฉีดยาเนาะครับเนาะ
จ้า
เบิ่งเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ อายุปีครึ่ง
ปีครึ่งจ้ะ
ลูกสาวเก่าเจริญ
เก่าเจริญ
เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดี
ต้นตัวลำชิงถือว่าใส่ได้พี่น้องครับงาม
หนาหนา
ยาว พูดนะ แม่ใหญ่ปานใดเนาะครับนี่แม่เพิ่น
แม่เพิ่นนี่สูง142จ้ะ อยู่นี่เด้แม่อยู่นี่
แม่ อ๋อเป็นควายลูกคอกติ
แม่นจ้ะ
อ๋อเป็นควายลูกคอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแม่อยู่นี่นะครับ
แม่อยู่นี่
เป็นควายลูกคอกเพิ่นนะครับตัวนี้เอาผู้ใดอยากได้เอาไปเฮ็ดน้อเฮ็ดแนวเอาไปเป็นแม่ผอกแม่พันธุ์นะพี่น้องเฮาตัวนี้ถือว่าได้เลยเป็นควายลูกคอกเนาะ
จ้ะ
แม่อยู่นี่เนาะ
แม่อยู่นี่
แม่อยู่นี่นะครับ นี่พี่น้องครับ เห็นไหน ต้นตัวลำชิง
แม่กินหญ้าข้างกันนี่ล่ะ
นี่พี่น้องเฮาเอาอยากมาเบิ้งแม่เบิ้งหยังก็ได้นะครับอยู่นี่ แม่เพิ่นท้องไหมครับมัน
แม่ท้องเลยเด้จ้ะ
แม่ท้องแล้วเนาะ
แม่น
ใหญ่อ่างดีพี่น้องเฮา
อ่างดีแม่
หลายตัวด้วยพี่น้องเฮาแม่พันธุ์เพิ่นอยู่นี่
เขามาเมืองก็ได้เขามาเลือกมาเมืองก็ได้ อันผู้อยากเห็นตัวแท้
นี่นะครับ เบิ้งเลย
มักตัวใดก็มาเมืองเอา
โอ้ตัวนี้หนาเนาะ
จ้า
หนาเงาพี่น้องครับ
เงาตัวนี้ได้เงา
พุ่นน่ะ
เงาหนังหนาหนังดี
เบิ้งเลยเลยพี่น้องเด้อพุ่น ตำนี้มีบ่เนาะ
ตำนี้บ่มีจ้ะ
รับประกันเนาะ
รับประกัน
เอกสารมีทั้งสอง
เอกสารครบทั้งสอง
มีครบทั้งสองเด้อพี่น้องเด้อต้นตัวลำชิงดีพี่น้องครับเอาเพิ่นเปิดไว้50,000ราคาห้องเนาะ
ราคาห้อง
ต่อเอาเนาะ
ต่อนิดหน่อยได้ตัวนี้
โอ้แข้งขาดีพี่น้องเฮา
ต่อใดก็ลดคือเก่า
ส่งฟรีคือเก่า
ส่งฟรีคือเก่า
ต้นตัวลำชิงเงาพี่น้องเฮามันบ่หลายตัวพี่น้องครับก็ให้พี่น้องได้เบิ่งที่ อยากละเอียดจักหน่อย เบิ่งเล็บน้อยกอดดีนะครับ
จ้า
เล็บใหญ่ก็ม่วนดีให้ว่าบ่ครบบ่ขี้จักตัวเล็บดีทั้งสองตัวพี่น้องเฮา
จ้า
หูเชื่อง
จ้า
ตัวนั้นเชื่องดี
เชื่องดีตัวนี้ตื่น
ตัวนี้ ฉีดยา
จ้าฉีดมื้อเช้านี่
แต่ว่าก็คุ้นอยู่ <laughs> ก็คุ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ลึงดีอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นยังกันถ้าเฮาไปบายจังซี่
จ้า
ไปดึงเสียกซอยเพิ่นติ
อยากเป็นตื่นแม่นจ้า
โอ้ที่หลังกันหมอมาฉีดยาให้หมอฉีดดูแลให้ได้เด้อครับบ่ต้องไปดึงซอย ให้หมอเพิ่นเฮ็ดโลดมาซั่นควายมันอยากตื่นเจ้าของเด้ถ้ามันจะได้เจ็บนำแล้ว นี่นะครับเอาพี่น้องอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับบอกพี่บอกน้องไปนำ หมอส่วนมากนะบอกเพิ่นโลดครับซี่สโลดควายตัวนั้นตัวนี้เราบอกเพิ่นเลยนะครับเพิ่นจัดการให้โลดนะครับ เพิ่นส่วนมากนะครับบ่ต้องไปเฮ็ดซอยเพิ่นดอก ย่างบายก็จับให้แล้วก็เอาเสียกใส่มือเพิ่นแล้วก็หนีโลดนะครับ คือบ่ต้องไปควายมันเป็นควายนี่เป็นสัตว์ที่ว่าเพิ่นจำนะครับ คิดว่าถ้าควายน่ะไถนาได้โลดพี่น้องเฮา หัดแบบใดได้แบบนั้นคือเพิ่นว่าล่ะครับคันเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดเพิ่นเจ็บนี่เพิ่นสิย้านสิตื่นสิแคะเฮานะครับทั้งๆที่ว่าเนี่ยเอา กินผมนี่ใหม่ๆเนี่ยเอา เพิ่นให้ใกล้เด้เพิ่นให้บายเด้เพิ่นบ่เป็นหยังนี่ แต่ว่าผู้ดึงเสียก <laughs> ซอยหมอนี่ที่เพิ่นบ่ให้บายนะครับแต่ว่าให้ใกล้อยู่เพิ่นยังบ่ให้บาย
มันเก็บเนาะ
มันเจ็บมันเพิ่นจำนะครับควายเพิ่นจำเนี่ย โอ้ต้นตัวลำชิงพี่น้องเฮาตัวดีครับเนาะตัวนี้เนาะ
จ้าแม่น
ป๊าดตัวพี่น้องเฮา
ขาใหญ่ตัวยาวเนื้อดีหนังดี้
อุ ยหนาตึ๊บเลยนะครับตัวนี้
ท้ายก็เต็ม
โอ้เนื้อหนังดีครับพี่น้องเฮาหน้าตาคมแห้ง
จ้า
พูดนะหัวโหนกโมโมเลยนะครับ หนังขอบยางลาย สวงน้อยสวงแคบดีควายดูกหมูเนาะแบบนี้เนาะ
นี่ล่ะไปเอาเฮ็ดแม่พันธุ์
บ่จอยครับควายแบบนี้บ่จอยยังไง
แม่บอก
เลยพูดนะเบิ่งคงเบิ่งข้อเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นสามอ่องนะครับตัวนี้ ถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลังมีครบเลยเรียบดีบ่ครบบ่ขี้
ตัวแท้บ่ผู้ให้เด้ค่ะ
เอาจับยางมายืนใส่กันนะครับ
ตัวแท้ให้ว่า สวยอยู่บ่ผู้ให้งามคือผู้จูงเจ้าของมันนี่ล่ะ
จับยางมาใส่กันมั้งครับ นี่เอาให้เบิ่งแบบนี้เลยพี่น้องเฮา <laughs> กันดึงเสียกซอยหมอนี่บัดนี้จะเฮ็ดได้ครับเด้อบัดนี้เด้อ บัดนี้เฮ็ดซอยหมอเด้อบัดนี้เด้อเห็นบ่เบิ่ง <laughs>
จักหน่อย
ปกตินี่คือกวาดได้แบบนี้เลยมั้งครับนี่
มันก็จังซี่ล่ะจ้ะ
นี่นะครับ
มันจือ 2-3 มื้อมันก็ลืมดอก
อ๋อ 2-3 มื้อก็ลืมเพิ่นว่านะ นี่นะครับ โอ้สูสีกันความสูงเนาะ
จ้า
เพราะว่าตัวนี้ได้เนื้อหนังนะครับตัวนั้นได้ดูกได้เดี่ยวได้แข้งได้ขา
จ้า จ้า
อายุหน่อยก็แต่ความสูงสูสีกัน
จ้า
เบิ่งกันเลย พุ่นถ้าเป็นสาวเต็มมากนี่ก็ใหญ่คักแล้วเนาะ
จ้า
เอา ตัวนี้เกิดจากแม่142แม่ก็อยู่นี่
142 จ้าแม่อยู่นี่
ตัวนี้เกิดจากแม่145
นี่45
ตัวนี้นี่หาเท่าไหร่ก็70,000
79,000ค่ะ
79,000ตัวนี้
50,000ถ้วน
50,000ถ้วนเป็นราคาเปิดราคาห้องทั้งสองตัว
ค่ะ แม่น
ถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากได้ยกคู่มีพิเศษให้เพิ่นบ่
ยกคู่ก็ให้ได้ค่ะไปส่งฮอดหม้อง
อ้าวได้คือเก่านะครับ
ได้คือเก่า
มักแข้งขาตัวนี้แล้วถึงหู เบิ่งเนี่ย
หู หูทั้งสอง
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเพิ่นแต่ละตัวเพิ่นเบิ่งแน่พี่น้องเฮาเอ้า
งาม
ดมไปดมดินมาจีนี่ดังดิ
เบิ่งปากนี่เป็น
เอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีกรอบนะครับเบอร์โทร
จ้ะ 0611
0611
238
238 113
113 จ้ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
แมน
ติดต่อได้ตลอด26ชั่วโมง
ได้มื้อ26 ชั่วโมงก็ได้
เอา26ชั่วโมงก็ได้เอาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สมิสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
แมน ขอบคุณค่ะ